สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับผมครูธีรพัฒน์อีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่ 23 เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพนะครับในหัวข้อเรื่องสิ่งมีชีวิตกลุ่มโปรคาริโอต จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะครับเมื่อเรียนจบเนี่ยครูคาดหวังว่านักเรียนสามารถอธิบายลักษณะสำคัญของแบคทีเรียและก็อาร์เคีย แล้วก็พร้อมยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เป็นแบคทีเรียและก็อาร์เคียได้นะครับ เรามาดูภาพนี้กันนะครับนักเรียนพอจะทราบไหมครับว่าภาพนี้คืออะไร ภาพนี้คือ ภาพของซากดึกดำบรรพ์สโตมาโทไลต์นะครับ เป็น ซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากโปรคาริโอตเนี่ยยึดจับกับตะกอนนะครับมีอายุอยู่ประมาณกว่า 3,500 ล้านปีนะครับ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์นี้จะพบ ได้ทั่วไปนะครับทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ มีคำถามมาให้นักเรียนลองช่วยกันคิดครับว่า ในช่วงที่ยังไม่พบสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนี่ย นักเรียนคิดว่าโปรคาริโอตเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อสภาวะแวดล้อมบนโลกของเราอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเฉลยกันนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยครับก็จะมีแสงแดดนะครับจากดวงอาทิตย์นะครับ เชื่อกันว่า โปรคาริโอตบางกลุ่มนี้นะครับมีวิวัฒนาการนะครับจนกระทั่งสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็สร้างแก๊สออกซิเจนออกมายังสิ่งแวดล้อมได้นะครับ แล้วคาดว่าแบคทีเรียกลุ่มนี้ ก็จะคือแบคทีเรียพวกที่สังเคราะห์แสงได้หรือไซยาโนแบคทีเรียนะครับ เมื่อเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงของกลุ่มไซยาโนแบคทีเรียนะครับ ก็จะทำให้สัดส่วนของแก๊สออกซิเจน บนโลกเนี่ยครับเปลี่ยนแปลงจาก 1% นะครับไปเป็น 10% นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของแก๊สออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีผลต่อการดำรงชีวิตของโปรคาริโอตกลุ่มอื่นๆนะครับที่อยู่ในช่วงนั้นนะเป็นอย่างมากนะครับ โปรคาริโอตบางกลุ่มนะครับที่ปรับตัวไม่ได้ก็จะสูญพันธุ์ไป ส่วนโปรคาริโอตที่ปรับตัวได้ก็จะมีชีวิตรอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ก็จะมีโปรคาริโอตบางกลุ่มเหมือนกันครับที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในแหล่งที่มี แก๊สออกซิเจนนะครับที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของมันก็ยังสามารถที่จะ ปรับตัวแล้วก็พบเห็นอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้เช่นกันครับ นักเรียนจำ ภาพ2ภาพนี้ได้ไหมครับ มันคืออะไรเอ่ย มันคือภาพของเซลล์สัตว์และก็เซลล์พืชครับ มีคำถามมาให้ลองคิดอีกแล้วนะครับว่า โปรคาริโอตส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีขนาดเล็กนะครับ นักเรียนคิดว่าเซลล์ของโปรคาริโอตเนี่ย มีลักษณะสำคัญที่แตกต่างจากเซลล์สัตว์และก็เซลล์พืชอย่างไรบ้างครับ ให้เวลาลองคิดสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน อย่างแรกเลยนะครับ โปรคาริโอตเนี่ยครับเซลล์ของมันเนี่ยนะครับไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสครับแล้วก็ไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มด้วยเช่นกันนะครับ สารพันธุกรรมทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายในไซโทพลาซึมนะครับเรียกว่านิวคลีออยด์ แล้วก็ผนังเซลล์เนี่ยมีองค์ประกอบแตกต่างจากผนังเซลล์ของเซลล์พืชครับ ถ้าเราใช้องค์ประกอบของผนังเซลล์นะครับของโปรคาริโอตเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการจำแนกโปรคาริโอตเนี่ยเราสามารถจำแนกโปรคาริโอตได้เป็น2กลุ่มใหญ่ด้วยกันก็คือแบคทีเรียแล้วก็อาร์เคีย เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าโปรคาริโอตทั้ง2กลุ่มเนี่ย แตกต่างกันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดู สิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกนะครับนั่นก็คือแบคทีเรียครับ แบคทีเรียเนี่ยจะมีผนังเซลล์นะครับที่มีองค์ประกอบที่เรียกว่าเพปทิโดไกลแคนนะครับ กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนนะครับจะใช้กรดอะมิโนตัวแรกนะครับเป็นฟอร์มิลเมไทโอนีนเสมอนะครับ มี RNA โพลิเมอเรส1ชนิด แล้วก็หลายชนิดนะครับ หรือหลายสปีชีส์เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับโดยอาศัยแฟลเจลลัมแต่ละเส้นนะครับโบกพัดนะครับช่วยในการเคลื่อนที่ของแบคทีเรีย แบคทีเรียเนี่ยครับสามารถอยู่เป็นแบบเซลล์เดี่ยวก็ได้นะครับ เป็นกลุ่มก็ได้หรือเป็นสายก็ได้นะครับมีรูปร่างได้หลายแบบนะครับ อาจจะเป็นรูปร่างแบบกลมแบบแท่งหรือแบบเกลียวนะครับ ส่วนใหญ่สืบพันธุ์โดยการแบ่งแยกตัวนะครับหรือ binary fission เริ่มต้น การแบ่งเซลล์แบบ binary fission นะครับก็คือเซลล์แบคทีเรียเนี่ยจะมีการสังเคราะห์ สารพันธุกรรมนะครับเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมแล้วก็แบ่ง สารพันธุกรรมที่สังเคราะห์ขึ้นนะครับไปอยู่กันคนละด้านของเซลล์นะครับซึ่งเซลล์เนี่ยก็จะขยายขนาดขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเซลล์ก็จะกลายเป็นแบคทีเรีย2เซลล์ที่มีลักษณะ เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังพบแบคทีเรียได้ทั้งในดินในน้ำในอากาศนะครับในอาหารหรือแม้กระทั่งในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่น และพบแบคทีเรียในสภาวะต่างๆนะครับทั้งในน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อยนะครับหรือธารน้ำแข็งหรือแม้กระทั่งในน้ำพุร้อนก็สามารถพบ สิ่งมีชีวิตกลุ่มแบคทีเรียได้เช่นกันครับ เราก็ทราบไปแล้วนะครับว่าแบคทีเรียเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายสูงครับ ในการจำแนกแบคทีเรียออกเป็นกลุ่มนะครับอาจใช้เกณฑ์ต่างๆในการพิจารณาได้นะครับอย่างเช่นใช้รูปร่างนะครับก็ที่ทราบไปแล้วนะครับว่ามีทั้งแบบรูปร่างกลมแท่งหรือเกลียวและจริงๆเนี่ยสามารถแบ่งรูปร่างได้มากกว่านั้นอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้องค์ประกอบของผนังเซลล์นะครับ เราจะสามารถแบ่งแบคทีเรียออกได้เป็น 2 กลุ่มด้วยกันก็คือแบคทีเรียแกรมลบแล้วก็แบคทีเรียแกรมบวก แกรมลบกับแกรมบวกเนี่ยครับมาจากไหนนะครับก็คือเป็นการติดสีนะครับซึ่งจะใช้เทคนิคการย้อมที่เรียกว่า Gram staining นะครับในการมาย้อมผนังเซลล์ของแบคทีเรียนะครับ จากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพใต้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะครับจะเห็นว่าแบคทีเรียเนี่ย ติดสี2สีด้วยกันก็คือสีม่วงๆออกน้ำเงินนะครับกับสีแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบคทีเรียชนิดไหนหรือที่มีผนังเซลล์แบบไหนนะครับจะติดสีม่วงหรือสีแดงนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างของ ผนังเซลล์นะครับของแบคทีเรีย ข้างบนเนี่ยจะเป็น แบคทีเรียแกรมบวกนะครับ แบคทีเรียแกรมบวกเนี่ยจะมีส่วนของเปปติโดไกลแคนนะครับที่เห็นเป็นสีม่วงนะครับค่อนข้างหนานะครับมีเปปติโดไกลแคนเนี่ยเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์อยู่ประมาณ 90% เลยทีเดียวนะครับ ทางนั้นเมื่อย้อม สี Gram staining เนี่ยครับจะทำให้แบคทีเรียแกรมบวกเนี่ยครับ ติดสี ม่วงนะครับ ส่วนแบคทีเรียแกรมลบเนี่ยครับจะมีส่วนของเปปติโดไกลแคนเนี่ยครับน้อยกว่านะครับมีอยู่ประมาณ 10% ขององค์ประกอบของผนังเซลล์นะครับแต่ว่า แบคทีเรียแกรมลบเนี่ยนะครับลักษณะของผนังเซลล์เนี่ยจะซับซ้อนกว่าของแบคทีเรียแกรมบวกนะครับก็คือจะมีเยื่อหุ้มผนังเซลล์2ชั้นนะครับซึ่งส่วนชั้นนอกของเยื่อหุ้มเนี่ยครับจะติดสีแดงนะครับเราจึงเห็นแบคทีเรียแกรมลบเนี่ยครับเป็นสีแดง ถ้า เราใช้เกณฑ์อีกอันนะครับคือการดำรงชีวิตในสภาพที่มีออกซิเจนนะครับเราสามารถแบ่งแบคทีเรียออกได้เป็นกลุ่มต่างๆนะครับ อันแรกนะครับคือแบคทีเรียที่สามารถดำรงชีวิตได้ในที่ที่มีออกซิเจนนะครับ หรือ obligate aerobe ครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มที่ดำรงชีวิตได้เฉพาะในที่ที่ไม่มีออกซิเจนนะครับหรือ obligate anaerobe นะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มที่ดำรงชีวิตในที่ที่มีออกซิเจนก็ได้หรือไม่มีออกซิเจนก็ได้นะครับหรือเราเรียกว่า facultative anaerobe นะครับ อันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวครูมีภาพให้ดูนะครับ ถ้าเราลองเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียนะครับ ทั้ง3กลุ่มนะครับ ภาพแรกเนี่ยที่ลูกศรชี้สีแดงคือบริเวณที่มีแบคทีเรียเจริญอยู่นะครับจะเห็นว่าพวก obligate aerobe หรือดำรงชีวิตในสภาวะที่มีออกซิเจนเนี่ยครับจะเจริญอยู่บนผิวหน้าของอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับ ในขณะที่เป็น กลุ่ม obligate anaerobe เนี่ยนะครับก็จะเจริญนะครับอยู่ ตรงลูกศรสีแดงก็คือตรงบริเวณ ก้นของหลอดทดลองนะครับที่มีอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับเนื่องจากว่า ถ้าด้านบนเนี่ยก็จะมีแก๊สออกซิเจนอยู่นะครับซึ่งก็จะมีผลต่อการเจริญของแบคทีเรียกลุ่มนี้นะครับในขณะที่กลุ่มที่เป็น facultative anaerobe เนี่ยนะครับก็จะพบ เชื้อเนี่ยนะครับเจริญอยู่ทั่วทั้งอาหารเลี้ยงเชื้อในหลอดทดลองครับ อันนี้นักเรียนก็คงจะเห็นภาพ ตัวอย่างของ กลุ่มแบคทีเรียที่ใช้เกณฑ์ในการดำรงชีวิตในที่ที่มีออกซิเจนในการจำแนกนะครับ เกณฑ์ต่อมานะครับก็คือถ้าเราพิจารณาจากการสร้างอาหารนะครับเราก็จะแบ่งแบคทีเรียออกได้เป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่สร้างอาหารเองได้นะครับหรือ autotroph นะครับส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นกลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะครับหรือ heterotroph ครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพของแบคทีเรียชนิดต่างๆนะครับ หรือสายพันธุ์ต่างๆนะครับ นักเรียนรู้จักแบคทีเรียตัวไหนบ้างนะครับ ถ้ายังไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างแบคทีเรียแต่ละกลุ่มนะครับหรือแต่ละชนิดเนี่ยให้นักเรียน ทราบนะครับว่าแบคทีเรียแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะแบบไหนแล้วก็มีบทบาทสำคัญหรือมีประโยชน์หรือโทษต่อมนุษย์เราอย่างไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับเรามาดูนะครับแบคทีเรียในกลุ่ม genus Clostridium นะครับ Clostridium เนี่ยเป็นแบคทีเรีย แกรมบวกครับมีรูปร่างแบบแท่งนะครับ แต่ว่าลักษณะแท่งของ Clostridium เนี่ยครับจะมีลักษณะพิเศษนิดนึงนะครับตรงที่จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆเหมือนกระบองป่องออกมาจากด้านหนึ่งของตัวเซลล์แบคทีเรียนะครับ ส่วนใหญ่ดำรงชีวิตแบบ ไม่สามารถทนกับออกซิเจนได้นะครับหรือเป็น obligate anaerobe นั่นเองนะครับ แล้วก็สร้างอาหารเองไม่ได้นะครับ บางสปีชีส์เนี่ยสามารถสร้างสารพิษนะครับเช่น สารพิษโบทูลินัมนะครับสร้างจาก Clostridium botulinum นะครับ ทำให้เกิดโรคบอทูลิซึมนะครับอันนี้จะพบได้นะครับใน พวกอาหารนะครับเช่นหน่อไม้ปี๊บนะครับที่ต้องมีการปิดปี๊บซึ่งจะเกิดภาวะที่ขาดออกซิเจนขึ้นในปี๊บนะครับทำให้ เจ้า Clostridium เนี่ยสามารถเจริญได้ดีแล้วก็สร้างสารพิษบอทูลินัมออกมานะครับ บางสปีชีส์นะครับก็สามารถ ทำให้เกิดโรคบาดทะยักนะครับซึ่งบาดทะยักเนี่ยเราก็น่าจะได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักกันทุกคนตั้งแต่เด็กนะครับ สารพิษที่สร้างขึ้นเนี่ยเรียกว่าสารพิษเททานัสนะครับซึ่งสร้างโดย Clostridium tetani นะครับ นอกจากนี้นะครับบางสปีชีส์ยังมีบทบาทสำคัญในวัฏจักรไนโตรเจนอีกด้วย อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นกลุ่มนะครับ แลคโตบาซิลัสนะครับซึ่ง เป็นแบคทีเรียนะครับที่เป็นแกรมบวกครับมีรูปร่างแท่งเช่นเดียวกับ Clostridium นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยดำรงชีวิตได้ทั้งที่มีแล้วก็ไม่มีออกซิเจนนะครับก็คือเป็น facultative anaerobe นะครับ แต่ว่ามักพบอาศัยอยู่ในสภาพที่เป็นกรดนะครับ แลคโตบาซิลัสเนี่ยครับจะมีบทบาทสำคัญในมนุษย์นะครับที่จะช่วยรักษาสภาวะความเป็นกรดภายในช่องคลอดนะครับ เมื่อเกิดภาวะความเป็นกรดขึ้นนะครับจะทำให้ จุลินทรีย์ฉวยโอกาสนะครับหรือจุลินทรีย์อื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อภายในช่องคลอดของมนุษย์ได้นะครับ ในจีนัสแลคโตบาซิลัสเนี่ยครับเป็นจีนัสที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่มแบคทีเรียที่สร้างกรดแลคติกได้นะครับ กรดแลคติกที่สร้างจากแบคทีเรียในกลุ่มนี้นะครับ เอามาใช้ในอุตสาหกรรมการหมักครับ นักเรียนคิดว่า อุตสาหกรรมการหมัก ผลิตภัณฑ์ใดบ้างครับที่ ใช้แบคทีเรียกลุ่มแลคโตบาซิลัสนะครับเพื่อผลิตกรดแลคติกนะครับ ลองช่วยกันนึกดูนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่เรา รู้จักกันดีนะครับ จากรูปนะครับก็จะเห็นว่ามีทั้งโยเกิร์ตนะครับผักกาดดองชีสแล้วก็แหนมนะครับซึ่งอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยครับส่วนใหญ่จะใช้แลคโตบาซิลัสนะครับมาผลิตกรดแลคติกนะครับเพื่อใช้ในการถนอมอาหารประเภทต่างๆนั่นเองครับ ตัวถัดมานะครับ คือ Escherichia coli นะครับหรือเอาเรียกสั้นๆว่า E. coli นั่นเองนะครับ เจ้า E. coli เนี่ยครับเป็นแบคทีเรียแกรมลบนะครับมีรูปร่างเป็นแท่งนะครับ ส่วนใหญ่ดำรงชีวิตในสภาวะที่มีหรือไม่มีออกซิเจนก็ได้นะครับก็คือเป็น facultative anaerobe นั่นเองครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยพบอาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่ของมนุษย์และสัตว์นะครับ แล้วก็ไม่ก่อโรคนะครับเป็นแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับ แต่ก็มีบ้างครับบางสายพันธุ์นะครับที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้นะครับหรือเกิดการติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะนะครับ นอกจากนี้นะครับ อาจจะทำให้เกิดภาวะถ่ายเป็นเลือดได้นะครับโดยที่ บางสายพันธุ์เนี่ยครับจะทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยถูกทำลายก่อนที่จะหมดอายุนะครับแล้วก็เจ้าเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ถูกทำลายเนี่ยอาจจะเข้าไป อุดตันกระบวนการกรองของเสียในไตนะครับทำให้เกิดอาการของไตวายเกิดขึ้นได้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นจีนัสไลโซเบียมครับ นักเรียนเคยได้ยินไลโซเบียมกันบ้างไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไลโซเบียมเนี่ยก็เป็นแบคทีเรียแกรมลบเช่นเดียวกับอีโคไลนะครับแล้วก็มีรูปร่างเป็นแท่งเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะต้องการแก๊สออกซิเจนนะครับในการดำรงชีวิตนะครับหรือเป็น obligate aerobe นั่นเองนะครับ ปกติเนี่ยไลโซเบียมจะดำรงชีวิตแบบอิสระนะครับอยู่ในดินหรือว่าในแหล่งอาศัยอื่นๆนะครับแต่ว่าก็จะมีที่เข้าไปอาศัยอยู่ในปมรากของพืชวงถั่วนะครับ เมื่อมันเข้าไปในอาศัยอยู่ในปมรากของพืชวงถั่วครับจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยตรึงแก๊สออกซิเจนในอากาศนะครับมาสร้างเป็นสารประกอบไนโตรเจนต่างๆในดินให้กับพืชนะครับซึ่งพืชที่มีปมรากของไลโซเบียมอยู่เนี่ยจะช่วยให้การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยดีขึ้นนะครับ จากภาพนี้ครับถ้าเรา เอาปมรากของถั่วมาผ่าดูนะครับจะพบเห็นบริเวณตรงกลางของปมรากนะครับเป็นสีชมพูอ่อนครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้า แบคทีเรียไรโซเบียมอยู่นะครับ ตัวถัดมานะครับ ชื่อเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเนาะอันนี้คือ Staphylococcus aureus นะครับ ลักษณะสำคัญของ Staphylococcus aureus นะครับจะเป็นแบคทีเรียในกลุ่มแกรมบวกครับมีรูปร่างกลมนะครับ แต่ว่า เซลล์ของแบคทีเรียแกรมบวกกลุ่มนี้มักจะอยู่รวมกันมีลักษณะคล้ายกับพวงองุ่นนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ แล้วก็ดำรงชีวิตแบบ facultative anaerobe นะครับ พบเป็นจุลินทรีย์ที่ อยู่กับ ร่างกายของมนุษย์นะครับส่วนมากพบมากที่บริเวณช่องจมูกแล้วก็บนผิวหนังของมนุษย์เรานะครับแต่ก็มีบ้างบางครั้งที่เจ้า Staphylococcus aureus เนี่ยครับจะ เป็นเชื้อฉวยโอกาสได้นะครับเมื่อร่างกายของเราอ่อนแอนะครับหรือมีภูมิต้านทานต่ำนั่นเองนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เจ้า Staphylococcus aureus เนี่ยครับจะเป็นแบคทีเรียที่พบสายพันธุ์ดื้อยาปฏิชีวนะมากเลยทีเดียวนะครับสายพันธุ์ที่สำคัญที่ดื้อยาปฏิชีวนะเนี่ยก็คือ MRSA นะครับ เรามาดูแบคทีเรีย genus ต่อไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า spirochete ครับ spirochete เป็นแบคทีเรียแกรมลบนะครับมีรูปร่างเกลียวนะครับ ดำรงชีวิตได้ทั้งแบบที่เป็น obligate anaerobe นะครับแล้วก็ facultative anaerobe ครับ สร้างอาหารเองไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยดำรงชีวิตแบบอิสระนะครับ ตัวสำคัญเลยของ spirochete นะครับจะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆนะครับอย่างเช่น ตัวที่ทำให้เกิดโรคซิฟิลิสนะครับโรคฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิสครับแล้วก็โรคลามนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือ กลุ่มที่เรียกว่าไซยาโนแบคทีเรียครับ ไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยครับเป็นแบคทีเรียแกรมลบนะครับ รูปร่างเนี่ยเป็นเซลล์เดี่ยวๆก็ได้หรือเป็นสายก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องการออกซิเจนในการดำรงชีวิตนะครับก็เป็น obligate aerobe นะครับ สร้างอาหารเองได้ด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับจาก สารสีต่างๆนะครับอย่างเช่นคลอโรฟิล A แคโรทีนอยด์แล้วก็ไฟโคบิลินครับ แหล่งอาศัยของเจ้าไซยาโนแบคทีเรียนะครับพบได้ทั้งบนบกในน้ำนะครับแล้วก็บางสปีชีส์เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ extreme ได้นะครับอย่างเช่นในบ่อน้ำพุร้อนหรือว่าในธารน้ำแข็งครับ อันนี้คุ้นๆกันไหมครับอันนี้เป็น เจ้าซากดึกดำบรรพ์นะครับสโตมาโทไลต์นะครับซึ่ง หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยครับช่วยให้แก๊สออกซิเจนนะครับในบรรยากาศของโลกเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่หายใจแบบใช้ออกซิเจนเกิดขึ้นบนโลกนะครับ นอกจากนี้นะครับ ไซยาโนแบคทีเรียบางชนิดนะครับสามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนนะครับที่อยู่ในอากาศนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสารประกอบไนโตรเจนนะครับเพื่อ สิ่งมีชีวิตอื่นนะครับโดยเฉพาะพืชเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็อย่างเช่น genus Anabaena หรือ Oscillatoria เป็นต้นนะครับ แบคทีเรียอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้จะพิเศษกว่ากลุ่มอื่นนะครับ เรียกว่าไมโครพลาสมานะครับ ที่พิเศษคือเป็นแบคทีเรียที่ไม่มีผนังเซลล์นะครับ แต่ว่าจะมีเยื่อหุ้มเซลล์นะครับที่มีส่วนประกอบของ ลิพิดนะครับประเภทสเตอรอลนะครับหรือเรียกว่าสเตอรอยด์แอลกอฮอล์นะครับ เจ้าสเตอรอยด์แอลกอฮอล์เนี่ยครับจะช่วยให้ แบคทีเรียนี่ครับสามารถคงทนอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้นะครับแทนที่ของผนังเซลล์นั่นเองครับ แล้วก็ไมโครพลาสมามีขนาดที่เล็กมากนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.1 ถึง 1 ไมโครเมตรนะครับหรือไมครอนนะครับ ส่วนใหญ่ดำรงชีวิตแบบ facultative anaerobe นะครับ บางสปีชีส์เนี่ยดำรงชีวิตในแบบอิสระในดินนะครับ แล้วก็บางสปีชีส์เนี่ยครับเป็นสาเหตุของโรคต่างๆในมนุษย์นะครับ เช่นโรคปอดบวม หรือโรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะครับ แบคทีเรียนะครับมีความหลากหลายนะครับ เราก็ทราบกันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ทั้งในแง่ของรูปร่างนะครับ แหล่งที่อยู่ แล้วก็บทบาททางนิเวศวิทยานะครับ โดยจะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆนะครับ ทีนี้คุณครูก็มีคำถามมาให้นักเรียนลองช่วยกันคิดนะครับ คำถามแรกเนี่ย นักเรียนทราบไหมครับว่าแบคทีเรียเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในรูปแบบใดบ้างนะครับ ลองช่วยกันคิดสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามด้วยกันนะครับ คำตอบนะครับของคำถามนี้ก็คือ แบคทีเรียเนี่ยครับจะมีปฏิสัมพันธ์นะครับได้หลายรูปแบบนะครับ ตัวอย่างเช่นอยู่แบบภาวะพึ่งพากันนะครับ หรือภาวะอิงอาศัยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่หรือบางส่วนนะครับ ก็จะอยู่ในภาวะที่เป็นภาวะปรสิตกับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นครับ คำถามถัดมานะครับ นักเรียนคิดว่ามนุษย์นำแบคทีเรียไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างครับ อันนี้น่าจะพอตอบกันได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ มนุษย์เนี่ยนำแบคทีเรียไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับ ทั้ง ที่สำคัญเลยเนื่องจากว่าแบคทีเรียเนี่ยมี ความสามารถในการเป็นผู้สลายสารอินทรีย์นะครับ ก็บางทีก็เอามาใช้ในเรื่องของการกำจัดขยะนะครับ หรือย่อยสลายคราบน้ำมันที่บริเวณชายฝั่งทะเลนะครับ รวมทั้งสามารถนำไปใช้กำจัดพวกสารเคมีตกค้างนะครับ ยาฆ่าแมลงต่างๆ ทางด้าน ที่เกิดจากการเกษตรนะครับ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือนำแบคทีเรียเนี่ยมาใช้ในกิจการอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการแปรรูปอาหารต่างๆนะครับ เช่นน้ำส้มสายชู การทำปลาร้าผักดองนะครับ นมเปรี้ยวโยเกิร์ต แล้วก็ชีสเป็นต้นครับ จากต้นคลิปนะครับ นักเรียนก็ได้ทราบลักษณะสำคัญของเซลล์โปรคาริโอตไปแล้วนะครับ ก็คือไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ แล้วก็ไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มนะครับ สารพันธุกรรมอยู่ในไซโทพลาซึมนะครับ แล้วก็ผนังเซลล์มีองค์ประกอบที่แตกต่างจากเซลล์ของพืชนะครับ และถ้าใช้องค์ประกอบของผนังเซลล์เป็นเกณฑ์ในการจำแนกเนี่ยจะแบ่งโปรคาริโอตออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันก็คือแบคทีเรียและก็อาร์เคียนั่นเองครับ จากที่ได้เรียนเรื่องแบคทีเรียผ่านมาแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาร์เคียกันบ้างนะครับ ครูก็มีคำถามให้นักเรียนลองมาช่วยกันคิดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราใช้องค์ประกอบของผนังเซลล์เป็นเกณฑ์เนี่ย นักเรียนคิดว่าอาร์เคียเนี่ยมีองค์ประกอบของผนังเซลล์แตกต่างจากแบคทีเรียอย่างไรบ้างครับ คำถามนี้อาจจะต้องใช้การค้นคว้าช่วยด้วยนะครับ ถึงจะตอบได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับครูมีเฉลยเดี๋ยวเราไปดูกัน หรือนักเรียนอาจจะสามารถอ่านความรู้เพิ่มเติมนะครับ ได้จากบทความเรื่องอาร์เคียนะครับ ตาม QR code ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาร์เคียเนี่ยมี ลักษณะของผนังเซลล์เนี่ยแตกต่างจากแบคทีเรียอย่างไรนะครับ ผนังเซลล์ของ กลุ่มอาร์เคียเนี่ยครับประกอบด้วยสารประเภทพอลิแซคคาไรด์นะครับแล้วก็มีโปรตีนที่หลากหลาย แต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างจากแบคทีเรียก็คือว่าไม่มีสารเปปติโดไกลแคนนะครับซึ่งเป็นสารที่พบได้ในผนังเซลล์ของแบคทีเรียนะครับ นอกจากนี้ครับอาร์เคียเนี่ยยังมีลักษณะร่วมบางอย่างคล้ายกับแบคทีเรียนะครับ ก็คือมีสารพันธุกรรมนะครับที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะครับ แล้วก็โครโมโซมเนี่ยเป็นรูปวงกลม ในขณะเดียวกันก็จะมีลักษณะร่วมบางอย่างคล้ายกับยูแคริโอตนะครับ ก็คือจะมี RNA polymerase เนี่ยหลายชนิดนะครับ ในขณะที่แบคทีเรียจะมีเพียงหนึ่งชนิดนะครับ กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนนะครับจะใช้กรดอะมิโนตัวแรกนะครับ เป็นเมไทโอนีนเสมอนะครับ อาร์เคียเนี่ยครับเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่ในสภาวะแวดล้อมต่างๆได้มากมายนะครับ ตั้งแต่ น้ำดินปกตินะครับ หรือในสภาพที่ extreme มากๆนะครับ อย่างเช่นในบ่อน้ำพุร้อนในธารน้ำแข็งนะครับ ในภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำร้อนที่เยลโลสโตนครับที่มีอุณหภูมิสูงมาก แต่เราก็ยังสามารถพบอาร์เคียเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้นะครับ ในบ่อน้ำร้อนแห่งนี้นะครับ กลุ่มสำคัญของอาร์เคียนะครับก็คือเมทานโนเจน เมทานโนเจนเนี่ยมีหลายสปีชีส์ด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่เป็น obligate anaerobe ครับก็คือ ดำรงชีวิตในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนนั่นเองนะครับ เจ้าเมทานโนเจนเนี่ยนะครับจะสามารถ สร้างพลังงานนะครับ โดยใช้ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในการนำมาสร้างเป็นพลังงานนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยออกมาในรูปของแก๊สมีเทนนะครับสู่สภาพแวดล้อม บางสปีชีส์นะครับอาศัยอยู่ในสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนะครับ เช่นในลำไส้ปลวกลำไส้ของวัวนะครับ แล้วก็ลำไส้ของสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆนะครับ พบเมทานโนเจนนะครับใน สภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำนะครับเช่น อาจจะเป็นในนาข้าวที่มีน้ำขังหรือหนองน้ำต่างๆนะครับ ในอยู่ทางก้นของหนองน้ำหรือว่าทางด้านล่างๆของนาข้าวที่มีน้ำขังเป็นต้นครับ จากที่ได้เรียนมาทั้งหมดแล้วนะครับนักเรียนสามารถสรุปเนื้อหาเรื่อง สิ่งมีชีวิตในกลุ่มโปรคาริโอตได้อย่างไรบ้างครับ เรามาดูกันนะครับว่าเหมือนกับที่คุณครูสรุปไว้ให้หรือเปล่านะครับ ข้อแรกนะครับจะเป็นสรุปเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มแบคทีเรียนะครับ ซึ่งแบคทีเรียเนี่ยก็เป็นโปรคาริโอตที่ มีขนาดเล็กนะครับเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้เห็นนะครับ ผนังเซลล์มีสารประกอบสารที่สำคัญคือเปปติโดไกลแคนเป็นองค์ประกอบนะครับ ในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยจะใช้ฟอร์มิลเมไทโอนีนเป็นกรดอะมิโนตัวแรกเสมอนะครับแล้วก็จะมี RNA โพลิเมอเรส 1 ชนิด ในขณะที่อาร์เคียซึ่งก็เป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มโปรคาริโอตเช่นกันครับ แต่ว่าองค์ประกอบของผนังเซลล์เนี่ยจะเป็นสารพวกพอลิแซคคาไรด์และก็โปรตีนที่หลากหลาย แต่จะไม่พบสารเปปติโดไกลแคนนะครับในสิ่งมีชีวิตกลุ่มอาร์เคีย ในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนครับจะใช้เมไทโอนีนเป็นกรดอะมิโนตัวแรกเสมอเช่นเดียวกับในของยูคาริโอตนะครับแล้วก็มีเอนไซม์ RNA โพลิเมอเรสหลายชนิด ในคลิปต่อไปนะครับเราจะ เรียนกันในหัวข้อของ ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ในเรื่อง สิ่งมีชีวิตกลุ่มยูคาริโอตนะครับซึ่งในเรื่องยูคาริโอตเนี่ยครับจะมี คุณครูมาสอนด้วยกัน3คนนะครับก็มีผมคุณครูธีรพัฒน์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีคุณครูขวัญชนกและคุณครูธเนศนะครับเรามาติดตามชมกันนะครับว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับในสิ่งมีชีวิตกลุ่มยูคาริโอตครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ